สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาปากับลุงคำคนไกลบ้านแล้วครับผม มาครับหมูอย่างนักครับผมวันนี้ลุงคำก็มีเมนูนำเสนอครับผม นี่ว่าจะแกงอย่างก็นี่หน่อไม้ดอง หน่อส้มนะครับผมทางทางเหนือห้องห้องหน่อส้มนะครับ ภาคกลางก็ห้องหน่อไม้ดองนะครับผม อันนี้แกงแบบมาอย่างนี้ เหนือๆครับผม ใส่ห้าเลยนะครับอันนี้แกงใส่ปลาครับผมปลาทับทิมครับ นะครับตอนนี้ที่สวีเดนก็หิมะตกแล้วนะครับผมนี่ก็ข้างลาดนะครับผมนี่ครับบรรยากาศ นี่ครับ โอเคครับผมเราติดตามเลยครับ แกงหน่อส้มนี่มีอย่างห้องครับผมลองไปติดตามนะครับ ไปเลยครับผม นี่ครับผมเครื่องพริกแกงครับ มีชะไคร้ครับมีกระเทียมครับผม แล้วก็มีพริก สดครับผม พริกขี้หนูก็ได้พริกชี้ฟ้าแดงก็ได้ครับผม พริกขี้หนูก็ได้ครับ แล้วก็มีกะปิครับผมนี่ครับ แล้วมีปลาร้าครับผมปลาห้านะครับ นี่ใจปลาห้าเป็นตัวครับเป็นปลากระดีครับผม ถ้ามีปลาห้าบดแล้วก็ดีครับผมหรือว่าปลาห้าน้ำได้ครับ แล้วก็มีอ่ามีโหระพานี่ครับผม จะได้หอมครับผมหรือว่ากงก้อก็ได้ครับผม ผักอีตูนะครับกงก้อนะครับผม ก็ผมมีอย่างนะครับผมนี่ครับของเฮาผมมีแล้วครับ นี่ก็มี ชูรสน้ำปลาใส่เข้าไปครับ โอเคติดตามนะครับผม ขอไปตำเครื่องก่อนครับ เตรียมครกมาเรียบร้อยครับนี่ครับ กี้ลืมบอกไปครับผมนี่ครับมีหอมแดงครับ หอมแดงเลยนะครับผม มาตำด้วยกันนะครับ ได้แล้วครับผมพริกแกงเขาครับประมาณนี้นะครับผมหน้าตาประมาณนี้ครับ นี่ในนี้ก็มีกระเทียมเหี่ยหอมแดง ห้ากะปิครับผม แล้วก็มีพริกขี้หนู จะไคร้ครับผม ใส่ลงไปนี้นะครับ ถ้าเราแกงใส่ไก่นี่ก็ต้องใส่พริกแห้งนะครับผม แกงเหมือนกันนะครับสำหรับสูตรผมนะครับผม แกงใส่ปลานี่ผมจะใส่พริกดิบครับนี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต้มหน่อส้มเลยครับผม มาแล้วครับผมนี่ครับหน่อไม้ดองครับ อันนี้มันเป็นอย่างก็เป็นถุงนะครับผมลูกบ้านเฮามานะครับ ก็เลย ต้องต้มน้ำขว้างก่อนนะครับผมอันมันจะส้มล้ำไปครับผม ถ้าเป็นหน่อไม้ดองบ้านเฮาสักสองคืนสามคืนนี่ผมต้องต้องต้มน้ำขว้างก่อนได้ครับ มาครับผมน้ำเดือดละ ใส่หน่อส้มลงไปเลยครับ ลงไปเลยครับผม ต้มให้มันเดือดสักหน่อยครับ ต้มมันพอเขาพอเขาเนี่ยก็เอาความเปรี้ยวออกหน่อยครับผม บางทีมันเปรี้ยวลงไปมันส้มลงไปครับ นี่ครับ มาแล้วครับผมปลาทับทิมครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับผม ปลาแช่แข็งมานะครับ ลูกบ้านเฮามานะครับผมลูกเอเชียมานะครับ ถ้าปลาแช่แข็งนี่ เอาไว้ได้เหมือนครับผมก็ต้องแช่แข็งมาครับ มาครับผม เดือดได้ที่แล้วครับ ปิดไฟเลยครับ เทน้ำออกเลยครับผม นี่ ล้างน้ำเย็นก่อนครับ มาแล้วครับ มันแล่ปลาเลยครับผม ซอยไปตีนใหญ่เลยครับผม ตีนน้อยมันจะแหลวครับผม นี่ครับ นี่ครับผมน้ำซุปครับ รอมันเดือดครับผมใส่หน่อครับใส่หน่อแล้วก็ใส่พริกแกงครับผม มาแล้วครับผมเดือดแล้วครับ เอาหน่อส้มลงไปเลยครับผมนี่ครับ นี่ครับลงไปเลยครับ พริกแกงนี่จริงๆแล้วต้องมีขมิ้นเลยนะครับผม วันนี้ผมมีขมิ้นหัวนะครับผมจะได้ผมจะใส่อะไรก็นี่เป็นผงแล้วนะครับผม ผงขมิ้นนะครับ มันนี่เป็นหัวแบบนี้นะครับผมมันจะออกเหลืองๆนะครับ ถ้าเราใส่ขมิ้นนะครับผมถ้าเอามาใส่นี่มันจะดูเปิดๆจางๆหน่อยครับ ผมใส่ขมิ้นผงนะครับ มาแล้วครับผมเดือดแล้วครับเอาฟองนี่ออกครับนี่ครับ ผมนิ่มนักแล้วครับผมเมื่อกี้เขาต้มขว้างนะครับ นี่ครับ เดือดแล้วครับ ครับ น้อยเดียวนะครับนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้าเอาพริกแกงลงได้แล้วครับผม ตอนนอนเขาก็ซุกแล้วครับต้มเมื่อกี้ก็ซุกแล้วครับ นี่ครับพริกแกงเขานะครับผม ได้ลงเลยครับ โอ้ ใส่ไปเลยครับผมนะครับ นี่ ลงไป เครื่องปรุงของผมอย่างนะครับผม ชูรสน้ำปลาครับ ห้ากะปิข้าวก็ใส่แล้วนะครับผม นี่ครับ มาครับผมมาดูกันเลยครับนี่ครับ หน้าตาออกขาวๆนะครับผมยังไม่ได้ใส่ผงขมิ้นนะครับผม มันดูแล้วหน้าตาจืดๆครับ เดี๋ยวลุงคอมจะเอาอย่างใส่นี่ผงขมิ้นนะครับ นี่ครับหน้าตาออกจืดๆจางๆนี่ครับ แต่บางคนก็ชอบอีกนะครับผม เดี๋ยวลุงคอมขอใส่สีสักหน่อยครับนี่ครับ ผงขมิ้นนี่นะครับ ใส่น้อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะเหลืองลงไปครับมันเหมือนแกงกะหรี่มั้ง นี่ใส่น้อยก่อน ถ้าเป็นหัวนี่มันจะหอมครับผมอันนี้หอมไม่เห็นแบบนะครับ หอมเหมือนกันครับนี่ครับเริ่มมาครับ สีออกเหลืองๆเลยนะครับนี่ครับ แล้วใครใส่เหลืองกว่านี้ก็ได้ครับผมแล้วแต่ชอบครับ นะครับ นี่ ใส่หน่อยนะครับ ใส่หน่อย โอเค มาพอกันครับ เดินในจอนโทษน้อยนะครับผม มันคงจะพอแหละ นี่ครับมันจะเหลืองล้ำไปเหมาะมันจะเหมือนแกงเหลืองนะครับ อ่าโอเคครับผมประมาณนี้นะครับผม หน้าตาแกงส้ม ของคอมคนไกลบ้านครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม นี่ครับผม ได้ติดตีครับสามารถพร้อมที่จะเอาปลาลงได้นะครับผม ก่อนจะเอาปลาลงลุงคำขอชิมก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ปรุงสักอย่างครับผม ใส่ก้าอย่างครับเนี่ย ห้าครับ กะปิตะกี้นะครับผม ใส่เกลืออย่างน้อยตอนตำพริกนะครับ ชิมมาก่อนนะครับมันจางอย่างพ่อง จางได้เฮ้ย ขอปรุงเครื่องสักหน่อยนะครับผม นี่ชูรสนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ หนึ่งช้อนชาประมาณครับ ถ้ามีคนอร์ก็ใส่คนอร์ได้ครับผม นี่ก็น้ำปลาครับผม หนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะครับนี่ใส่ลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะเลยครับผม เดี๋ยวเราจะได้เอาปลาลงนะครับ ส้มจำลอมจำลอมนะครับ นี่ครับ นี่มันกำ ความมั่นใจครับ ถ้าปลาลงแล้วจะกลนก็ได้นะครับผมจะแหลกครับ อืมโอเคแล้วครับผมเดี๋ยวเอาปลาลงนะครับ มาครับผมเอาปลาลงแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวได้เต็มที่แล้วครับ เอาพริกเข้าเกลือแล้วครับผม เอาส่วนหัวนี้ลงไปก่อนนะครับ นี่ครับ ยกลงไปเลยนะครับ โอเคครับผม มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับนี่ครับ ใบโหระพากับ ผักป้อมนะครับผม ผักป้อมกับผักชีนะครับผมอันเดียวกันนะครับ ขาดต้นหอมครับ แบบนี้ก็เหมือนกันอย่างครับผมไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ มันอยู่ไกลครับผม โอเคครับ จะใส่เลยนะครับผมใส่แล้วก็ปิดไฟเลยนะครับผม นี่ครับ ใช้มือนี่นะเนาะโอ้ย เข้าปิดไฟเลยครับ ปิดไฟเลยเดี๋ยวมันจะร้อนครับ นี่ครับผม เต๊กๆกันหน่อยครับนี่โหหอมสดๆครับผม มาครับผมมากินข้าวด้วยกันครับ มากินข้าวกับลุงคำคนไกลบ้านครับผมกินข้าวตอนกันครับนี่ครับ พี่เติงหาบ้านบดโต อยู่บ้านอยู่จองก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม รักษาสุขภาพด้วยครับออกกำลังกายด้วยครับ สุขภาพจะได้แข็งแรงครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเรามาจิ้มกันนะครับผม ขอสมภาพให้ด้วยครับผมเรื่องกล้องครับ บางทีก็บอกให้หัน เต็มจอนะครับ ผมค่อยถนัดด้วยครับผมกำกล้องมือข้างหนึ่งกำ ข้างหนึ่งก็ แยกกับข้าวนะครับผมขอสมาอภัยด้วยครับ มาครับผมตักใส่ถ้วยเลยครับ นี่ครับ จอนหน่อยตักไปได้ครับมันจะแหลวครับผม จอนน้อยนะครับนี่ครับ เอามาจิ้มพอเนาะ โอเค นี่กับปอกันเนาะขอน้ำเห็นน้อยเนาะ น้ำเห็นหน่อยนึงอย่า น้ำเห็นน้อยครับนี่ครับ มามาจิ้มพอมานี่พี่น้อง นี่ครับ จิ้มพอนอกกันนะครับ นี่ครับ อืม เหมาะนอกกันนิ่มนี่ครับ ส้มตำลำตำลำ ลำครับสุดยอดครับผมจีนป่านี่เนาะ อืม สุดยอดครับ จะได้ก็ฝากคลิปด้วยนะครับผมลุงคำคนไกลบ้านครับ คลิปนี้ลุงคำก็ขอจบเพียงแต่นี้ก่อนนะครับผม คลิปหน้าเรามาปะกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ